เจ้าจอมพิศในรัชกาลที่ 5 สตรีชาววังคนแรกๆในสยามที่ชอบเลี้ยงสุนัขเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เจ้าจอมพิศหรือว่าอีกหนึ่งเจ้าจอมในรัชกาลที่ 5 ที่น้อยคนจะรู้จัก นอกจากท่านจะเป็นผู้ถวายงานรับใช้ในพระราชสำนักฝ่ายในแล้ว ท่านยังเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องรักสัตว์มากคนหนึ่ง เป็นบุคคลแรกๆของไทยที่สั่งซื้อสัตว์พันธุ์แปลกใหม่เข้ามาเลี้ยงในสยาม คุณพิษนะครับก็เป็นธิดาของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์หรือว่าพรบุญนาค และก็ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์สกุลเดิมชูโต เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2413 เมื่อครั้งอายุได้ 13 ปี ได้ติดตามบิดาไปเข้ารับราชการในพระราชสำนักเสมอ จึงทำให้ท่านได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดกับรัชกาลที่ 5 และก็คุ้นเคยกับข้าราชสำนักทั้งฝ่ายหน้าและก็ฝ่ายใน เมื่อคราวงานพระราชพิธีโสกันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจันทราสัตวาสนะครับ รัชกาลที่ 5 ก็มีพระราชประสงค์ ให้คุณพิษทำหน้าที่เป็นนางเชิญมยุรฉัตรเข้ากระบวนแห่ในงานพระราชพิธีนั้น และก็ทรงมีนะครับพระราชกระแสขอต่อเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ท่านจึงได้ให้ท่านผู้หญิงเปลี่ยนนำคุณพิษเข้าเฝ้า ถวายตัวรับราชการฝ่ายในนับตั้งแต่นั้นมา เจ้าจอมพิศนะครับก็อาศัยอยู่ที่ตำหนักของเจ้าจอมมารดาแพรหรือว่าเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ซึ่งนับเป็นญาติในตระกูลบุญนาคที่ได้เข้ามาถวายงานรับใช้รัชกาลที่ 5 เช่นเดียวกัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนทรงเล่าถึงเจ้าจอมพิศว่าท่านเป็นคนไม่ถือตัว แม้จะถูกคนรุ่นลูกรุ่นหลานหยอกล้อแซวเล่นบ้าง ท่านกลับชื่นชอบเพราะว่าท่านเป็นคนชอบสนุกขบขัน เช่นเมื่อพวกหลานๆล้อเลียนคิ้วของท่านว่าเขียนไม่เท่ากัน ระดับเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา เจ้าจอมพิศก็ไม่โกรธ ท่านเป็นคนใจดีรักใครรักจริง นอกจากนี้ท่านก็ยังเป็นคนรักสุนัขมาก หากได้พบสุนัขของผู้อื่นก็มักจะขอมาเลี้ยงไว้เอง ครั้งหนึ่งพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนนึกสนุกว่าในบ้านของพระองค์มีสุนัขพันธุ์ผสม2ตัว แต่เป็นที่รำคาญใจจึงแกล้งหลอกเจ้าจอมพิศว่า สุนัข2ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหม่ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ พระองค์ก็บรรยายสรรพคุณต่างๆ จนเจ้าจอมพิศอยากได้ขึ้นมา พระองค์เจ้านะครับภานุพันธ์ยุคนก็ทรงทำท่าหวง ไม่ยอมยกให้โดยง่าย นั่นยิ่งทำให้เจ้าจอมพิศอยากได้มาเลี้ยงมากขึ้นไปอีก จนสุดท้ายพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนก็ยกสุนัขทั้งสองตัวให้ ซึ่งผลประโยชน์ตกเป็นของพระองค์ เพราะในที่สุดข้าพเจ้าก็กำจัดความรำคาญได้ตามประสงค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการก็ทรงเล่าถึงเจ้าจอมพิศว่า ผมยังจำได้ว่านอกจากท่านจะเป็นคนรักเด็กแล้ว ท่านยังเป็นคนรักสัตว์อย่างจับจิตจับใจ สิ่งที่ท่านชอบที่สุดได้แก่สุนัข ท่านเลี้ยงสารพัดชนิดตั้งแต่หมาไทยไปจนถึงหมาเทศราคาแพงๆ บางครั้งผมก็ขอท่านไปเลี้ยง บางครั้งท่านก็เอาของผมไป นอกจากสัตว์สี่เท้าดังกล่าวแล้ว คุณทวดยังชอบเลี้ยงนก ท่านมีนกแปลกๆ โดยเฉพาะนกแก้วนกขุนทอง ผมจำได้ว่าวันหนึ่งที่ให้มาเรียกผมไปหา และท่านอวดให้ดูนกตัวใหม่ของท่าน มันเป็นนกแก้วพันธุ์มากัว ซึ่งเป็นนกมาจากอเมริกาใต้ ขนสีสวยงามเป็นอย่างยิ่ง เท่าที่ผมจำได้ดูเหมือนจะเป็นนกมากัว ตัวแรกที่มีในประเทศไทย เพราะท่านสั่งมาเป็นกรณีพิเศษ ท่านตื่นเต้นและก็รักมันมาก เจ้าจอมพูนพิสมัยดิศกุลได้เขียนถึงสุนัขของเจ้าจอมพิศจากคำบอกเล่าของหม่อมเจ้านะครับจงจิตถนอมดิศกุล ที่ครั้งหนึ่งทรงคุ้นเคยกันดี เมื่ออยู่ในพระบรมมหาราชวัง ว่าเมื่อสุนัขของรัชกาลที่5คลอดลูกมาหลายตัว พระองค์จึงพระราชทานนามสุนัขตัวหนึ่งชื่อว่าแนว แก่เจ้าจอมพิศ ซึ่งท่านก็เลี้ยงสุนัขตัวนี้ด้วยความเก่งกาจ สอนให้ไปซื้อขนมก็ได้ ด้วยส่งอัดให้คาบไปนั่งจ้องขนมที่ตัวจะซื้ออยู่ตรงหน้า จนผู้ขายเข้าใจและหยิบให้ จึงคายอัดนั้นให้ผู้ขาย และคาบห่อขนมกลับมา หม่อมเจ้ารัชนีพัฒน์รัชนีทรงอธิบายว่า เจ้าจอมพิศรักสัตว์มาก อาจเป็นเพราะท่านไม่มีบุตรธิดาก็เป็นได้ ท่านรักสุนัขมาก เมื่อทราบว่าสุนัขในบ้านของหม่อมเจ้ารัชนีพัฒน์ท้องเมื่อใด เจ้าจอมพิศก็จะขอจับจองลูกสุนัขเอาไว้ก่อน บางครั้งท่านก็มาช่วยทำคลอดเองก็มี และจะต้องเลือกเอาลูกสุนัขไปเลี้ยงก่อนใครๆ เมื่อเจ้าจอมพิศมาประทับอยู่นอกพระบรมมหาราชวัง ท่านก็เลี้ยงสัตว์จำนวนมากมายหลายประเภท สุนัขของเจ้าจอมพิศมีหลายพันธุ์ เช่นเดชชัด ดัชชุน เยอรมันเชฟเพิร์ด หรือว่าอัลเซเชียน บูมาสติฟนะครับ บ็อกเซอร์ และก็พันธุ์อื่นๆอีกหลายพันธุ์ โดยท่านมักตั้งชื่อสุนัขของท่านอย่างเลอเลิศ เช่นพันดาว งามตา ไม่ตาย เป็นต้น ส่วนนกก็มีหลายพันธุ์ เช่นนกแก้ว นกกระตั้วนกขุนทอง นกยูง นกกระเรียน นกหงส์หยก นอกจากนี้ก็ยังมีลิงค่างชะนี และก็ปลาสวยงามอีกมากมาย เจ้าจอมพิศมีความเชี่ยวชาญเรื่องอาหาร และก็เป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่5อยู่ไม่น้อย ดังที่พระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนเล่าว่า เจ้าจอมพิศขึ้นชื่อเรื่องต้มหมูแฮมได้อย่างอร่อยมาก แม้มีวิธีกรรมวิธีที่ไม่ยุ่งยาก แต่รสชาติกลับอร่อยเกินธรรมดามาก เนื่องจากในสมัยก่อนหมูแฮมนำเข้าจากต่างประเทศจะมีรสชาติเค็มมาก หากนำมาต้มก็ลดความเค็มได้ไม่มาก หากจะแช่หรือว่าต้มให้ความเค็มลดลง เนื้อจะเปื่อยหรือว่ารสชาติจืดชืด แต่เจ้าจอมพิศสามารถทำหมูแฮมได้เค็มอย่างที่ต้องการ ทั้งเนื้อยังอร่อยและก็หอมชวนรับประทาน ซึ่งกรรมวิธีของท่านไม่มีสูตรตายตัว ท่านเล่าว่าได้กรรมวิธีการทำหมูแฮมมาจากรัชกาลที่5 พระราชทานให้ท่าน เรื่องต้มหมูแฮมจึงเป็นสิ่งที่ทวดพิษภูมิใจมากที่สุด เนื่องจากเจ้าจอมพิศได้รับความรู้ความสามารถด้านอาหารจากท่านผู้หญิงเปลี่ยนผู้เป็นมารดา ซึ่งเป็นผู้เขียนตำราแม่ครัวหัวป่า ทำให้เจ้าจอมพิศได้เรียนรู้การทำน้ำพริกหลายแบบ ท่านจึงขึ้นชื่อในเรื่องการดัดแปลงทำน้ำพริกหลายรสชาติ ทั้งยังมีฝีมือการแกะสลักผักและก็ผลไม้อย่างวิจิตร เจ้าจอมมารดานะครับ หรือว่าเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับก็เล่าว่า เจ้าจอมพิศเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากรัชกาลที่ 5 ให้มีหน้าที่เชิญพระแสงข้างที่ตามเสด็จในเขตพระราชฐานชั้นใน อันเป็นธรรมเนียมโบราณราชประเพณี นอกจากนี้เจ้าจอมพิศก็ถือว่าเป็นเจ้าจอมอยู่งาน เจ้าจอมที่ไม่มีพระราชโอรสหรือว่าพระราชธิดา ที่ได้รับพระราชทานพระเกียรติยศนะครับเหนือเจ้าจอมคนอื่นๆ เพราะท่านก็ได้รับพระราชทานหีบหมากทองคำลงยา อันเป็นเกียรติยศสำหรับเจ้าจอมมารดา นอกจากนี้ก็ยังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้า เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 5 ชั้นที่ 3 และก็เข็มพระบรมรูปนะครับ อักษรพระปรมาภิไธยย่อจปร ทองคำฝังเพชร จึงนับได้ว่าท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ 5 เป็นอย่างสูง เจ้าจอมพิศนะครับถวายงานสนองเบื้องพระยุคลบาทรัชกาลที่ 5 จวบจนสิ้นรัชกาล ท่านก็ยังคงอยู่ในพระบรมมหาราชวังต่อไป แต่เมื่อเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ผู้เป็นบิดาเริ่มชราภาพลง รัชกาลที่ 6 ก็ทรงพระเมตตา เห็นว่าไม่มีผู้ใดจะช่วยดูแลปรนนิบัติ เพราะว่าบุตรธิดาคนอื่นมีครอบครัวของตัวเองกันไปหมดแล้ว จึงโปรดเกล้าให้เจ้าจอมพิศกลับไปอยู่บ้านเพื่อดูแลบิดา แต่มิได้ลาออกจากการเป็นข้าราชสำนักฝ่ายใน เจ้าจอมพิศถึงแก่อนิจกรรมที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2508 สิริอายุได้ 95 ปี